Chanel เผยโฉมหน้ากระเป๋าที่จะวางขายในคอลเลกชันปีหน้าแล้วค่ะ มาดูว่ามีใบไหนน่าสนใจบ้าง สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Most นะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ในคลิปนี้เดี๋ยว Most จะพาทุกคนไปทัวร์กระเป๋าที่ Chanel เพิ่งจะเผยโฉมออกมาที่เขาจะวางขายในคอลเลกชัน Cruise ในปี 2023 หรือว่าปีหน้านี่เอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีข่าวลือออกมานะคะ ในทางด้านออนไลน์แล้ว แต่ว่าแน่นอนว่ายังหาซื้อในช็อปไม่ได้นะ เพราะว่ายังไม่ launch ออกมานั่นเอง แต่วันนี้จะเอาใบเด็ดๆมาให้ดูกันค่ะ อย่างแรกเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า Chanel ในคอลเลกชันนี้เนี่ยเขาจัดแฟชั่นโชว์ที่ไหนแล้วมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะมอสแนะนำไปดูได้เลย โชว์นี้เขาจัดที่มอนติคาโลนะคะ ที่โมนาโกนั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะมอนติคาโลเนี่ยมันเหมือนเป็นภาพจำของเมืองที่มีแต่คนรวย มีแต่เซเลบริตี้มีแบบว่าเชื้อพระวงศ์เป็น feel แบบเป็นเมืองที่มีแต่คนมีตังเมืองของเศรษฐีอยู่ในนั้นนะคะทุกคน แล้วในเมืองนี้เนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นกิจกรรมของคนมีอันจะกินอะแบบเป็น feel แบบขับรถแข่ง หรือว่าเป็น feel แบบคาสิโนอะไรเงี้ย enjoy มีไลฟ์สไตล์ที่มันค่อนข้างจะหรูหราอยู่ในเมืองนั้นนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างเลยที่น่าสนใจทำให้อันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ Chanel เลือกจัดโชว์แฟชั่นโชว์ที่มอนติคาโลนั่นเอง และอย่างที่โมสได้บอกไปค่ะในมอนติคาโลเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรต่างๆ มากมายที่เป็น feel แบบกิจกรรมคนรวยอย่างเช่นรถแข่งอะไรพวกเนี้ยทำให้ Chanel เนี่ยทำกระเป๋าใบหนึ่งออกมานะคะ ซึ่งเป็นใบที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นตัวที่ Chanel ทำออกมาเป็นรูปหมวกกันน็อกแบบหมวกกันน็อกนักแข่งอ่ะทุกคน แล้วก็เป็นสีแดงเท่มากๆนะคะ ตรงหมวกกันน็อกเนี่ยก็จะมีตัวโลโก้ Chanel นะคะ นอกจากนั้นในมอนติคาโลมีอะไรอีกคะ มีคาสิโนใช่ไหม Chanel ก็ทำใบนี้ออกมาเลยค่ะ เป็นกระเป๋าที่มีรูปทรงเหมือนกับ slot machine นะคะ เป็นตู้ slot machine เคลื่อนที่เลยทุกคน มีความแบบรายละเอียดเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่หล่นออกมาในช่องด้านล่างนะคะ แน่นอนว่ามาพร้อมกับสาย cross body เก๋ๆอีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่ 2 ใบนี้เนี่ยมันดูจะใช้งานไม่ได้จริงนะคะ เป็นกระเป๋าที่แบบถือโชว์สวยๆ เก๋ๆ ความ Exclusive ไปแบบนั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้จะพาไป spot กระเป๋าที่มันใช้งานได้จริงๆ แล้วก็ไปดูว่าใบไหนเนี่ยน่าสนใจกันบ้างค่ะ อย่างเช่นใบแรกนี้เลย Holaaa! ใบนี้ค่ะเป็นกระเป๋า Chanel Small Jersey Hobo นะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าสะพายไหล่สไตล์คลาสสิกค่ะ ที่มาพร้อมกับกระเป๋าด้านนอก แล้วก็มาพร้อมกับสายโซ่หนังแบบคลาสสิกด้วย ไซส์ของใบนี้ค่ะอยู่ที่ 6.6 คูณ 7.4 คูณ 2.3 นิ้วนะคะ เขาทำออกมาถึง 2 สีด้วยกันนะคะ ในวัสดุของเจอร์ซี่นะคะ ก็คือสีดำแล้วก็สีแดงนะคะ ใบนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,800 ดอลลาร์นะคะแต่ว่าใครที่ไม่ชอบวัสดุผ้านะใบนี้เขาก็มีเป็นวัสดุที่เป็นหนัง pattern นะคะหรือว่าเป็นหนังแก้วนั่นเองมีสีขาวแล้วก็สีดำด้วย ราคาก็จะอยู่ที่ 4,200 ดอลลาร์ค่ะและสำหรับใครที่ชอบกระเป๋าใบใหญ่นะคะเขาทำออกมาในรุ่นของ Jersey Hobo เช่นเดียวกันนะสีเนี่ยก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีสดใสต่างๆอย่างเช่นสีเหลืองเนี่ยก็มีด้วยนะใบนี้ค่ะถ้าเป็นไซส์ใหญ่ค่ะราคาจะอยู่ที่ 4,500 ดอลลาร์ค่ะแล้วถ้าพูดถึง Chanel เนี่ยจะไม่พูดถึง Classic Flap มันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะ Classic Flap ในแต่ละรุ่นในแต่ละคอลเลกชันเนี่ยเขาก็ออกสีสวยๆออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าถ้าใครมองหากระเป๋าที่มันโดดเด่นจริงๆเนี่ยแนะนำเป็น Classic Flap ใบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นกระเป๋า Classic Flap นะคะใน Collection Cruise 2023 เนี่ยเขาก็ทำออกมาโดยที่มีตัวเลือกมากมายเลยทีเดียว ขนาดเนี่ยน่าจะเป็นไซส์เนี่ยอยู่ที่ขนาดกลางนะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้launch ออกมาเป็นแบบที่ Official เนอะเราก็จะได้ดูไซส์ที่เราต้องกะประมาณด้วยสายตาเท่านั้นนะคะ ใบนี้เนี่ยยังไม่มีราคาที่ระบุไว้อย่างชัดเจน คิดว่าน่าจะต้องสั่งทำนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะทุกคนใครที่มองหาอยู่เนี่ยก็ลองเทียบเคียงราคาใกล้ๆกันก็ได้อย่างเช่นรุ่นที่มันเป็นรุ่น flap แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นหนังแกะสีดำหรือว่าสีน้ำเงิน metallic เนี่ยราคามันก็จะอยู่ที่ 8,800 ดอลลาร์ แต่ใบนี้เนี่ยพอมันไม่ระบุราคาปุ๊บเราสันนิษฐานได้เลยว่ามันจะต้องไปสั่งที่ร้านนะคะ เพราะฉะนั้นราคาก็จะสูงกว่านี้แน่นอน ใบต่อไปค่ะเป็นใบที่เรียกได้ว่า comeback แล้วนะสำหรับกระเป๋ารุ่นที่แบบหน้าตาแบบ feel แบบนี้นะก็คือกระเป๋ารุ่นนี้เลยค่ะ Chanel Large Bowling Bag นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าทรงโบลิ่งที่โดดเด่นมากเลย ไซส์ของเขาอยู่ที่ 10.1คูณ12.1คูณ6.6 นิ้วนะคะ บอกได้เลยว่าข้างในเนี่ยคุณสามารถพกพาสิ่งของที่จำเป็นของคุณเนี่ยใส่ลงไปได้เลยแบบเต็มที่นะคะ ใบนี้ค่ะมาด้วยวัสดุที่เป็นวัสดุหนังลูกวัวสีขาวค่ะทุกคน สามารถใช้งานได้ทั้งแบบ Top Handle นะคะ แล้วก็เป็นแบบ Cross Body ใบนี้ราคาอยู่ที่ 5,100 ดอลลาร์ค่ะ และอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจในคอลเลกชันนี้นะคะ หลายคนน่าจะเห็นว่าเขาทำสีแรงๆออกมานะคะ แต่ว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีที่ถูกใจคนมากที่สุดค่ะ ก็คือสีแบบ feel บาร์บี้นั่นเอง กับกระเป๋าใบนี้เลย Hot Pink Pattern Vanity นะคะ ก็คือเป็นโทนสีชมพูบาร์บี้นั่นเอง กระเป๋าใบนี้ค่ะทำออกมาในรูปทรงของ Vanity นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหนังแก้วหรือว่าหนัง Pattern นั่นเองค่ะ ไซส์ของเขาอยู่ที่ 5.7 นิ้วคูณ 5.1 นิ้วคูณ 3.1 นิ้วค่ะ กระเป๋าค่ะจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เขาทำออกมาถึง 2 สีด้วยกันนะ ก็เป็นสีชมพูใบนี้นะคะ แล้วก็มีสีขาวอีก1ใบนะ ทั้ง 2 เวอร์ชันนี้ค่ะ ขายในราคา 4,200 ดอลลาร์ค่ะ ไปดูกันที่ใบสุดน่ารักอีกหนึ่งใบ ซึ่งใบนี้เนี่ยใช้งานได้จริงสีดำเท่ๆ สวยๆ เก๋ๆ ใครมองหากระเป๋าที่จะใช้งานกลางคืนใบนี้แนะนำค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะ Chanel New Black Bags นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นคอลเลกชันที่เขาทำขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกใช้สีเป็นสีดำแล้วก็สีทองค่ะ แล้วก็ทำให้มันเป็นกระเป๋าทรงกลม มาพร้อมกับสายที่เป็นสายโซ่ผสมผสานกับหนังนะคะ แล้วก็มีความน่าสนใจตรงที่เขาทำหูจับขึ้นมาเป็น Top Handle นะคะ โดยที่ Top Handle เนี่ยแกะสลักด้วยคำว่า Chanel วิธีการเปิดปิดใบนี้ค่ะ ใช้เป็นแบบสไตล์ซิปรอบนะคะ ขนาดของเขาอยู่ที่ 6.8 นิ้วนะคะ คูณ 6.2 นิ้ว คูณ 2.5 นิ้วค่ะ เนื่องจากว่าใบนี้เนี่ยไซส์มันไม่ได้ใหญ่มากนะคะมอสก็เลยแนะนำว่ามันจะเหมาะกับการใช้เป็น dinner bag มากกว่าค่ะ แล้วใครที่อยากจะได้กระเป๋า dinner bag แต่รู้สึกว่าใบนี้เนี่ยมันยังคงเรียบเกินไป ไปดูใบต่อไปได้เลย บอกได้เลยว่ามันระยิบระยับจนแบบอดใจไม่ไหวแน่นอน กับกระเป๋าใบนี้ค่ะ Chanel Sparkling Mini Evening Bag นะคะ แน่นอนว่าชื่อบอกไปแล้วว่าเป็น Evening Bag นะคะ มาดูกันว่าทำไมมันถึงสง่างามได้ขนาดนี้ค่ะ ตัวกระเป๋าใบเล็กๆ ที่ทำออกมาในทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ค่ะจุดเด่นก็คือเขาเลือกใช้ความแวววาวด้วยวัสดุที่แตกต่างกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวลูกปัดที่เป็นลูกปัดแบบวิบๆ แล้วก็มีตัวอะไหล่สีทองที่มันมาตัดกับสายที่เป็นสีเงินอีก โอ้โห เรียกได้ว่าใบนี้มองมุมไหนก็สวยค่ะ เขาทำออกมาถึง 2 สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีสีดำอีก1สี 2 ใบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าใครอยากได้แบบ feel เท่ๆหน่อยออกงานกลางคืนเรียบๆหรูๆหน่อยเลือกเป็นสีดำแต่ถ้าอยากได้อลังการแบบถือไปไหนทุกคนต้องแบบอ๋อสวยจังเลยอะไรเงี้ยทุกคนต้องทักเลยก็เลือกเป็นสีขาวได้เลย ถ้าชอบให้โมสมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่นเหล่านี้นะคะ สามารถกด subscribe ไปได้เลยคุณจะได้ไม่พลาดและไม่ตัดสินใจผิดพลาดในการซื้อของแบรนด์เนมด้วยค่ะ ทุกคนอยากให้โมสมาอัปเดตแบรนด์ไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ชื่อแบรนด์เอาไว้ได้เลยนะ แล้วก็แบรนด์ไหนที่ทุกคนอยากดูเนี่ยโมสจะจัดมาให้เป็นพิเศษเลย แล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย